และนี่คือบรรยากาศแค่ที่สถานีรถไฟนะคะทุกคน คึกคืนมากค่ะทุกคนดูดิ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง City Girl Channel ค่ะ อ่าไม่ต้องแปลกใจนะว่าน้องฟอยหายไปไหน วันนี้เฟรมขออาสาพาทุกคนมาเกาะติดกระแสช่วง FIFA World Cup ของ ปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะคะ ที่จัดที่เมืองโดฮาณประเทศกาตาร์นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้เฟรมไม่ได้มาแค่คนเดียวค่ะ มีแขกรับเชิญอีกคนหนึ่งด้วย มาเกาะติดกระแสร่วมกับเรานะคะ นั่นก็คือแทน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 เย้ มาแล้ว ชื่ออะไรคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อก้อยค่ะ
อ่า นี่จะเป็นผู้ร่วมประจนภัยกับเราในทริปนี้นะคะ เราสองคนอยู่ที่กาตาร์มาเกือบจะเข้าปีที่สิบแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นปีนี้ และปีนี้ก็เป็นปีที่เราแบบแอบรู้สึกแบบ เฮ้ย ตื่นเต้นไปกับมันเนาะ เราจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศกันนะคะ โดยรวมว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลย และนี้ก็คือบรรยากาศ ส่วนหนึ่ง ที่เขาจัดตกแต่งไว้รอต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งในปีนี้ประเทศกาตาร์เป็นเจ้าภาพในการจัดงาน fifa สองพันยี่สิบสอง นะคะ ซึ่งเป็นประเทศแรกในแถบประเทศอาหรับที่จัดตั้งขึ้น ซึ่ง สี่ ปีครั้งจะมีจัดทีหนึ่ง รู้สึก proud ไงไม่รู้ว่าทุกคนแอบดีใจอะ่ะ เราทำงานอยู่ที่นี่เนาะเราก็เลยแบบมีความรู้สึกแบบ เฮ้ย อยากให้ทุกคนมาเห็นกับตา เออ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพสวยๆมาฝากทุกคนกันนะคะ ทุกคนและนี่เราก็มาถึงที่ลูเซล stadium แล้ววันนี้ก็เป็นรอบแมตช์ชิงระหว่างประเทศซาอุดีอาระเบียกับ ประเทศเม็กซิโกนะคะคึกคักมากทุกคน แล้วดู stadium วันนี้สิ สวยมากเป็นหนึ่งในแปด stadium ดูดิคึกคักเวอร์ แต่ทุกคนแบบ ทุกคนดูนี่คือทีมซาอุดิอาระเบีย ในรถไฟฟ้านะอยู่นะทุกคนจะบอกว่า ร้องเพลงดังมากเลยใช่ไหมก้อย เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง stadium นี้ให้ฟังเพราะว่า stadium เนี่ยจะบอกว่าเป็น stadium ล่าสุดมีความจุได้ถึงเกือบ เก้าหมื่น คนเลยทีเดียวใครที่มีแผนจะเดินทางมาที่นี่นะคะทุกคน บอกเลยว่าให้รีบจองตั๋วเนิ่นๆ เพราะใกล้จะเกือบเข้ารอบ ชิงชนะเลิศแล้วเพราะนี่ใกล้จะหมดเดือนอีกเดือนหนึ่งแล้ว เหลือประมาณอีกสองอาทิตย์กว่าๆเท่านั้นเอง ให้รีบจับจองที่นั่งนะคะทุกคน ทุกคนแล้วดูหน้าทางเข้าดี วันนี้เราเดินทางมาเพื่อมาเก็บเกี่ยวบรรยากาศให้ทุกคนดูเพียงเท่านั้นนะคะวันเพราะว่าพรุ่งนี้เฟรมกับก้อยจะมีภารกิจ หลายสิ่งหลายอย่างมาก แล้วก็เดี๋ยวจะมีไฟ ไปบินด้วย เพราะคงไม่มีโอกาสได้เข้าไปดูใน stadium นะคะและอีกอย่างตั๋วหายากแล้วทุกคนเริ่มหายากมากแล้ว แล้วดูจำนวนคนที่เข้าไปดูสิทุกคน สุดด้า อันนี้ก็คือโซนด้านข้างของลูเซล stadium นะคะ ดูสิทุกคนคึกคืนมากเลยอ่ะ อันนี้คือกลุ่มผู้คนที่กำลังรอดูแมตช์ถัดไปนะคะ คึกคืนมากเลยอ่ะ นี่ และนี่คือมาสคอตของเราค่ะ น้องลาอีฟนั่นเอง หลายคนถามว่าคืออะไร จะบอกว่าคล้ายๆ เอ่อ เป็นหนึ่งในยูนิฟอร์มของชาวอาหรับนะคะ น่ารักมากเลย ดู friendly มากทุกคน จะบอกว่าลาอีฟเนี่ย ความหมาย ความหมายของเขาแปลว่าผู้เล่นที่มีทักษะในการเล่น ก็คือเขาจะพยายามจะสื่อก็คือเป็นนักกีฬา มีความเป็นนักกีฬา เป็นผู้เล่นที่มีทักษะนั่นเองนะคะ นี่น่ารักมากเลย อ่า หลายๆคนคงเห็นสัญลักษณ์ของ fifa ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ใช่ไหมคะ ที่ดูเหมือน เอ๊ะ เป็นเลขแปด หรือสัญลักษณ์ Infinity ที่ทุกคนเห็นเห็นเห็นกันหลายๆคนนะคะ จะบอกว่ามันเป็นการแสดงถึงวิสัยทัศน์ที่เชื่อมโยงระหว่าง ชาวอาหรับกับคนทั้งโลก หรือว่าแสดงถึงวัฒนธรรมชาวอาหรับ ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะคะ ในสัญลักษณ์ตรงนั้นเนี่ยจะเหมือนเป็นเนินทะเลทราย แล้วก็สื่อถึงความไม่สิ้นสุดก็คือ Infinity นั่นเอง นี่ทุกคนได้ยินเพลงนี้หรือเปล่า นี่คือเพลงประจำของ fifa ในปีนี้นะคะ ชื่อเพลงไฮยาไฮยาหรือว่าเรียกอีกอย่างว่าเพลง Better Together นะคะ และมีอีกสามเพลงก็คือ Archbo Osuna Light the Sky หรือและเพลงสุดท้ายนั่นก็คือ Dreamers ไปหาลองหาฟังกันดูได้นะคะ เพราะว่าเพลงแต่ละเพลงเขาแบบบอกเลยว่าจังหวะมันมากอะทุกคน เออ
Two thousand years later.
ค่ะทุกคนเฟรมกลับมาถึงที่พักแล้วนะคะ หลังจากที่พาไปประจนภัยอยู่หลายจุด อ่า ไม่ว่าจะเป็นคอนิช ซุกวาคิฟ แล้วก็ลูเซลสเตเดียมนะคะ ซึ่งลูเซลสเตเดียมนะคะ เป็น stadium ใหม่ล่าสุดที่ทางกาตาร์ได้จัดสร้างขึ้นมาก่อนที่จะมีงาน fifa เกิดขึ้น จะบอกว่ามันอลังการมากทุกคน ถ้าไปเห็นของจริงแล้วจะแบบโหว้าว คือต้องบอกเลยว่าว้าวมาก จุได้เกือบถึง เก้าหมื่น คนอ่ะทุกคนคิดดูดิสุดยอดอ่ะ แบบหืมประดับประดาแบบสุดยอด แต่เสียดายที่ไม่ได้มีโอกาสเข้าไปนั่งอยู่ใน ใน stadium นั้นคือมีภารกิจในวันพรุ่งนี้จริงๆค่ะทุกคนก็เลยไม่มีโอกาสได้เข้าไปนั่งดู แมตช์ฟุตบอลนะคะ แล้วก็อีกอย่างหาตั๋วยากมากด้วยช่วงนี้ใครที่ได้ตั๋วฟุตบอลนะ บอกเลยว่าคุณโชคดีมากนะ มีโอกาสได้ไปดูก็คือรีบไปดูดีกว่า อย่างน้อยก็ ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะเออ ส่วนใครที่เป็นแฟนบอลแล้วก็อยากจะรีบมาดูในแมตช์ถัดไปนะคะ รีบจองตั๋วเครื่องบินเลยค่ะทุกคน อ่า จองตั๋วเครื่องบินเสร็จปุ๊บอย่าลืมจับจองที่พัก วางแผนดีๆค่ะ ว่าคุณจะต้องคุณต้องการจะพักที่ไหนในโซนตรงไหน แล้วก็หลังจากนั้นอย่าลืมสมัคร Hayya Card Hayya Card นี้สะดวกสบายมากค่ะสำหรับคนที่จะเป็นเดินทางในฐานะเป็น tourist หรือว่าเป็น resident permit นะคะ บัตรตัวนี้สามารถใช้เดินทางในกาตาร์ได้ฟรี ไม่ว่าจะเป็น metro เป็น bus หรือว่าเป็น tram ยกเว้นแท็กซี่กับ Uber นะ ที่คุณยังต้องจ่ายตังค์ แต่จะบอกว่าเดินทางด้วย metro เหอะคือ the best option แล้วอะพูดจริงๆ เออ แล้วก็ stadium ยังไม่ได้บอกใช่ไหมว่ายังมีอีกเจ็ด stadium หลายๆจุดนี่ก็คืออลังการไม่แพ้กับลูเซล stadium นะคะ แต่ละชื่อก็จะมีมีอัลเบส stadium อาห์มัดบินอาลี stadium แล้วก็อัลจานู stadium อัลทูมา stadium Education Khalifa International แล้วก็ stadium เก้าเจ็ดสี่ แต่ละจุดนะคือแบบ อ่า มีลูกเล่นมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ลองไปติดตามหาดูกันได้นะคะว่า แต่ละจุดมีอะไรน่าสนใจบ้าง อืม และที่สำคัญนะ อยากจะบอกว่า so proud มากกาตาร์เป็นเจ้าภาพในการจัดงานในปีนี้เนี่ย คือ เขาลงทุนไปเยอะมาก คือพอไปเห็นกับตาเลยรู้เลยแบบเอ้ย มันว้าวจริงๆอะทุกคน รู้ปะลงทุนไปเท่าไหร่ อืม จะบอกให้ว่า เจ็ด ล้าน ล้านบาท
ล้าน ล้าน บาท
เออ ได้ยินไม่ผิดทุกคน เจ็ดล้านล้านบาท หรือ สองแสนสองหมื่น ล้าน ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐ เออ สุดปะล่ะ เป็นการลงทุนที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของ fifa เลยก็ว่าได้ เออ ไม่ธรรมดา และที่สำคัญนะคะ การตกแต่งประดับประดา ไฟในแต่ละจุดในแต่ละสถานที่ไม่ธรรมดานะทุกคน คือเขาค่อนข้างลงทุนแล้วก็ โปรโมทอะไรหลายๆอย่างในหลายจุดเนี่ยค่อนข้างดีมากเลยทีเดียว อ่าและที่สำคัญที่พูดถึงที่จะไม่พูดถึงเลยก็ก็ไม่ได้ ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินในคลิปไปหรือเปล่านะ เพราะว่าเสียงเพลงค่อนข้างดังต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็คือน้องมาสคอตที่ชื่อว่าลาอีฟนั่นเอง ลาอีฟนะคะก็เหมือนเป็นตัวแทนผู้เล่นผู้เล่นฟุตบอลในในแต่ในในปีนี้นะ ก็คือจะสังเกตได้ว่าลักษณะคล้ายๆเหมือนผ้าคลุมศีรษะของชาวอาหรับ หรือเรียกชื่ออีกอย่างหนึ่งว่ากูตรา อ่าในกูน้องน้องลาอีฟเนี่ยก็จะมีกิมมิคลวดลายลูกเล่นก็คือเหมือนเป็น ลวดลายสไตล์ชาวอาหรับอะเออ ก็คือแบบ ลองลองไปสังเกตดูดีๆลวดลายเขาก็จะมีมีที่มาที่ไปนะเออ แม้กระทั่งสัญลักษณ์ fifa ที่ทุกคนเห็นนะ ที่ดูเหมือนเป็นเลข infinity หรือเป็นเลขแปดอ่ามันก็จะมีที่มาที่ไป มีความหมายถึง infinity ด้วย รวมไปถึงอ่ะคล้ายๆเลขแปดใช่ไหมใช่ มันคือเลขแปดก็คือเป็นการสื่อถึง แปด stadium ที่มีทั้งหมดอยู่ในกาตาร์ตอนนี้อ่ารวมไปถึงเป็นการแสดงถึงวิสัยทัศน์ที่เชื่อมโยงระหว่าง คนภายนอก คนภายนอกในที่นี้ก็คือทุกคนทั้งโลก รวมไปถึงวัฒนธรรมชาวอาหรับที่พยายามเชื่อมโยงกัน พยายาม connect เข้าถึงกัน อ่ารวมไปถึงแสดงออกถึงศิลปะวัฒนธรรมต่างๆที่ที่โชว์ลวดลายอยู่บนสัญลักษณ์ของ fifa ในปีนี้ อ่ะไม่ธรรมดามาทุกคนสุดยอดไหมและในท้ายสุดนี้เฟนจะมาพูดถึงราคาตั๋วจ้า ราคาตั๋ว บอกเลยว่าในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนี้นะ บอกเลยว่าราคาถูกที่สุด อ่ะ บอกเลยว่าแค่ เจ็ดร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองทุกคน เออ รีบไปหาจับจองกันนะจ๊ะ ส่วนแพงสุดในช่วงนี้ก็คือประมาณหมื่นกว่าบาท ย้ำหมื่นกว่าบาท บอกเลยว่าในรอบรองชนะเลิศในรอบถัดๆไปลึกๆเข้าไปเนี่ย บอกเลยจ้ะราคาแพงปี๊ดพุ่งไปเลยจ้ะ ราคาประมาณเท่าไหร่รู้ไหมจ๊ะ ลองเดาดู ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ห้าพันถึงสามหมื่นห้าพันกว่าบาทป๊าดแพงมากจ้ะแม่ แพงไปไหน แต่ก็เอานะ ใครก็ตามที่เป็นแบบ big fan นะ แล้วก็จับเข่ารอดูมันนานเนี่ย อยากได้ไปสัมผัสในบรรยากาศใน moment นั้นจริงๆอ่ะ อ่ะ ลองมาดู แล้วคุณจะรู้ว่าในแถบอาหรับเวลาเขาจัดงานเนี่ย ไม่ธรรมดานะ บอกเลยนะจ๊ะ พูดเลย รีบมาดู แล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งที่เฟรมพูดเนี่ยเป็นจริงมากน้อยแค่ไหน อ่า อย่าพลาด ในท้ายสุดนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ออกมาให้ทุกคนดูอีก ท้ายสุดนี้ใครที่ได้มาดูแล้ว อย่าลืมมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ของทุกคนให้เฟรมฟังกันด้วยนะคะ อยากรู้มากเลยว่าทุกคนรู้สึกกันยังไง อยากรู้ว่าทุกคนรู้สึกเหมือนที่เฟรมรู้สึกไหมอ่า ลองมาสัมผัสกันดูนะคะ แล้วเจอกันในรอบถัดไป บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ